สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอังคารที่ 25 มีนาคม พ.ศ. 2568 ค่ะ สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นวันพือไปติดตามชมกันค่ะ เริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ บริเวณความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมหิมาวลีค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตรวจพบเมฆบางส่วนค่ะ ภาพถ่ายเรดาร์ชุมพรค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะไม่มีกลุ่มฝนค่ะ ต่อไปเป็นภาพเรดาร์สถิงพระค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกไม่มีกลุ่มฝนเช่นกันค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานอุณหภูมิค่ะอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้นะคะวัดได้ที่ 36.1 องศาเซลเซียสค่ะที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ และอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะวัดได้ที่ 21.7 องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี ต่อไปเป็นการรายงานผลสถานี4 ชั่วโมงค่ะว่าตั้งแต่ 7 โมงเช้าและว่าจนถึง 7 โมงเช้าของวันนี้ค่ะโดยบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะปริมาณฝนอยู่ที่ 0.0 มิลลิเมตรทุกสถานีค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศของวันนี้ค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะจะเจอกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณของอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันเริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะส่งผลให้มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นทางตอนล่างของภาคค่ะไปดูรายจังหวัดกันค่ะ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนะคะจะมีฝนน้อยกว่า10%ของพื้นที่ค่ะนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะคะจะมีฝนอยู่ที่10%ของพื้นที่ค่ะ และอุณหภูมิต่ำสุดนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 21-27 องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุดนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 31-35 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคลื่นลมค่ะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปค่ะจะเจอคลื่นลมตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความเร็วลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลนะคะจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ และบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาค่ะจะเจอกับลมตะวันออกค่ะที่มีความเร็วลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลนะคะจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะขอพี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ต่อไปเป็นการคาดหมายสภาวะอากาศ 7 วันข้างหน้านะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาคมค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาค่ะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองอยู่ที่10%ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ และบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาคมค่ะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนอง10%ถึง 20%ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอจบการพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะแล้วพบกันใหม่ตอนเช้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
อุตุนิยม